เอาแล้วครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมปั๊มนะวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันในแมปใหม่นะ โอเคก่อนที่เราจะไปชีวิตรอดเราก็ต้องไปตัดไม้เป็นอันดับแรกถ้าทุกคนไม่ตัดไม้จะทำอะไรได้ล่ะ นะครับเราก็จะมาเอาชีวิตรอดนะแบบไม่โกงนะฮะ อันนี้ผมเล่นเป็นได้ จะปรับเป็น hard ไม่ต้องหรอก ผมยังเล่น normal ไม่ได้เลย <coughs> ก็จะตายแล้วครับเนี่ย คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เนื่องจากผมต้องไปทำอะไรอีกนิดหน่อย ครับโอ้เกิดมาทุ่งหญ้าสวาน่าไปทุ่งหญ้าอยู่เก็บแล้ว วิ่ง ไปโคตรเร็วมาก อันนี้ผมก็จะไม่ใช้ GM หรือว่าภาคโกงนะฮะ อันดับแรกเราก็ต้องไปตัดไม้ มาทำลายป่าไม่ใช่ละ
บอกพวกซื้อไก่ตี
เฮ้ย อันนี้ผมจะขอโกงนิดนึงนิดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก โกงนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ย ครับ จะของโกงแค่อย่างเดียวแหละไม่เป็นไรหรอก แต่โกงแค่อย่างเดียว
ล้างหน้าแปรงฟันในปอบ
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
ไอ้บ้าว่า
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว มาล้างกัน
ไปขันหมากไอ้เบนซ์เปล่า
หืม
เนี่ยน้องตาสอนเนี่ย
มองโทรศัพท์ไปหน่อยเด็
ล้างที่ไหนมา
เล่นหน่อย รับโทรศัพท์หน่อย รับ
หืม
โทรศัพท์หน่อย
แมว
ล้างที่ไหนมาเนี่ย นะ
มันต้องพิมพ์ยังไงนะ
ล้างที่ไหนมา
ปั๊มนอนเนี่ย
เห็นมันอ่ะ
นะ
อ๋อ
กูมารับมึงเนี่ย
รู้เรื่อง No no no
แล้วกูมาส่ง
I need no data.
นะ
พูดอะไร
ภาษาอังกฤษ
พูดอะไร
ไม่ไปแน่ๆ
ทำไม
ไปมึงไปเอาหน่อไม้มาให้ย่ามึง
รู้จักปลาไง
ไม่ไปยังจะอัดคลิป
เร็ว
ไม่ไป
ไปเอาหน่อไม้กูไปเอาหน่อไม้แล้ว
นะครับเมื่อกี้คนคุยกันนะฮะ เดี๋ยวเลย ผมจะโป๊แค่อย่างเดียวนะ โอเค นะฮะ คือผมพิมพ์มันนั้นไม่เป็นแล้วไง ในเวอร์ชันล่าสุดมันพิมพ์ไม่ได้ เป็นอะไรที่สารเลวมาก <coughs> โอ้ย ก็ต้องตัดไม้ไปก่อนมั้ง โอเค ที่ผมปลูกไม้แหลกลานเลย เอ้ย ดอกไม้ปลูกไว้เลย ตัดไม้ไปเยอะ <coughs> ไปทำ pickaxe ไปขุดหินทำขวานหินทำดาบหินทำ pickaxe <coughs> หิน สรุปไม่พอปุ๊บ นะฮะ ต้องการไม้อีกนิดหน่อย
ไปต้มน้ำร้อนชงออนเซ็นมากินกันหรือเปล่า
หืม
ไปชงออนเซ็นมากินกัน
นะฮะ
ชงอมตีหนูเป็นชงเป็นไปไหนเรา
โอเคเราก็จะมาตัดไม้
ไปเสียบ ไปเสียบน้ำร้อนแล้วเอาเออ เตรียมมาเสียบ
จะ cast เกม จะ cast เกม
เทสเหี้ยอะไรแม่เหี้ย
<coughs>
เทส
อัดเข้า YouTube ที่ตัวนายบอกว่าเอ๊ะตัวนายพิมพ์ไม่เป็นต้องให้เพื่อนพิมพ์อ่ะ อัดเข้าใน YouTube นั้นอ่ะ ฮะ ก็จะมาตัดไม้นะฮะผมก็จะ
ไปเหี้ย
โอเคเราก็ได้60อันแล้วนะฮะ โอเค มาเอา
มึงไปก็เล่นแต่เกมไม่ได้ทำเหี้ยเลย
เก้าหนึ่งผม
เอาหน่อไม้
นะฮะ เมื่อกี้คนบ้านผมคุยกันนะผมก็แบบมันเหมือนมีเฮ เอาเป็นว่าผมเอาไม้ขาวไปสักนิดหน่อยดีกว่าเผื่อเอาไปตกแต่งบ้านได้สักสองต้น โคตรอนาถมือตัวเองเจ็บมือแน่ๆ โอ้ยเจ็บมือต้องมือมาตัดไม้โอเคอีกต้น มันจะใกล้กับ60หรอถ้ามัน60อ่ะ โอเคตัวนี้ไม่ไกลละ ห่างกันน่าจะ30กว่าไม่ก็40กว่าเลย จำได้ใช่ปะ40กว่า ผมคิดว่าผมจะ สร้างบ้านอยู่บริเวณนี้นะเพราะมันมีสารเนาะ โอเคสร้างโต๊ะ ครับ วางไว้ สัญลักษณ์บ้านผม หรือว่า ให้ตัดออกมาตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามีเทียแค่นะ <coughs> ต้นออกต้นออก เนี่ย อันนี้ผมก็ลองหมด Entity 4ไว้นะฮะ อันนี้ผมก็เล่นตอนเช้านะฮะตอนเช้า เดี๋ยวไปหาหินก่อน แถวนี้ผมเจอ Entity เยอะไม่ไปดีกว่า <laughs> ไม่ไปดีกว่านะฮะกลัว Entity ฆ่าตายเนี่ย
ไม่รู้นะมันจะต้มได้เปล่า
นะฮะ
ไม่ยังไม่เห็นความร้อนเลย
เดี๋ยวสิมันสักพักหนึ่งมัน
Entity นะฮะ
ติดหรือเปล่าอ่ะติดอ่ะ
กระติกก็ติดนะ
เสียบปลั๊กหรือเปล่า
เสียบ
จึงฆ่าม้าดีกว่าม้าเวนม้า
เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กก็
เวน ม้าเวนม้าเวน
แต่มันก็ติดอยู่นี้
ม้าเวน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 
เออเสียบ
เนี่ย
ม้าเวน
ไม่เสียบ
เสียบสิ
ม้าเวน
เอาไฟจากนี่
เย้ลงทุน
เสียบนี่มันจะเดินไปไหนอ่ะ
pickaxe เกือบพังได้มาอันหนึ่งเย้โคตรไม่คุ้มเลยเว้ย
จะเดินไปไหนอ่ะ เสียบปลั๊กอยู่เรียงไปเอาติดมา
เฮีย นี่ผมไม่เจอหิน
แล้วตรงกระติกเสียบเปล่า
เสียบ
สีดำนะไปดูไฟแดงขึ้นฝั่งล่างอ่ะ
โอ้ยผมเริ่มหิวอาหารแล้ว เริ่มหิวแล้วหมายถึงไอ้เกมนะไม่ใช่โลกความเป็นจริง โลกความเป็นจริงผมก็
เห็นป่ะติดกระติกอ่ะ
หิวอยู่แล้วแหละ
ทำไมวะกูแค่เสียบน้ำร้อนก็เสียบกระติกน้ำร้อนเสียบไม่เป็น
นะ
ฮะ
แต่ว่าหินผมไม่เคยเห็นหินเลยนะ
เปล่าเนี่ยมึงรู้ป่ะกูมันจากไหนเนี่ยสีดำมาจากไหนเนี่ย
แล้วผมเกิดตรงนี้แล้วกัน
ติดจากกระติกน้ำร้อนอ่ะฮะ
เอ้ยเกิดมาที่ฐานดีนะ
ติดทุกคนเลยอ่ะ ติดที่ไหนล่ะ
ว่าผมก็ถามได้ด้วยว่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ติดอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้แล้ว
เราต้องใช้อย่างแน่นอน
เตรียมแก้วใส่เลยโอ้โหติดอ่ะทำไมเองดูอะไรอีก เนี่ย
ลูกแคท <coughs> คือตอนที่ผมเงียบไปนะ
เอาแก้วใส่มันติน
โอเค
เออ
ตอนนี้นะ
ไว้หนุ่มเลยก็โดนส้นตีนถีบจนได้
โอเค สียาวว่าที่บ้านผมว่า เขาจะดูหนูเล่นแคสเกมนะฮะ <laughs> แต่ว่าอยากดูนะครับไปดู ผมขออนุญาตพูดคำหยาบ ไปดูแตกเลยวะ ไปทำเต็มเก้ามาเลยไปดูอะไรเขา ผมก็ตอบไปว่าดูแคสเกมมาดูผมแคสเกมนะฮะ โอ้ย <coughs> หิวจังเลย โอ้ย เดี๋ยวผมว่าจะไปหาเพชรนะถ้าผมเจอเหล็ก ออกมาไหม เออน่าสนนะน่าสน จะขึ้นไงวะ What the พังแล้ว พังแล้วเหรอโอ้ เดี๋ยว เอาไม่ใช่ด้วยนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเปลืองหินโอ้เปลืองหินอีก แล้วอีอะไรไหนเจ้าไหน วางตัว โอเคไปละ ดึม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 พากูไปอยู่ไหน เข้าบ้านผมมานั่นไงนั่นไง ต่อเขาจะทำการบึ้มใส่จุดต่อโอ้ย ตีเจ้าไก่น้อย โอเค นอนก่อนดีกว่า ไม่ใช่อะไรกลัวนะกลัว โอเค น้องไก่แล้วก็เต้นะ ผมขอสต็อปครับไปเอาอาหารแป๊บหนึ่งนะไปเอาข้าไก่ทำอาหารนะฮะข้าไก่ทำอาหารโอเคนะมาเอากันต่อนะก็คือแถวนู้นน่ะ ผมไปเจอแกะอยู่เยอะเลยนี่ไงตีตัวละ What's up ไปบอดี้ What's up ถามว่าหยุดไปนานไหมก็นานพอสมควรนะฮะเพราะ ผมไม่มีดาบ ผมต้องไปคราฟค่าสิเราเปิดเดี๋ยว นั่นในบ้านผมนั่น จะพาไปดูว่าผมได้แกะเยอะเยอะเยอะ เยอะเลยแหละเนื้อแกะได้ผมมาได้ ผมพาไปดูนะอันนี้ผมไม่ได้โปรนะครับโอเคได้มา4 อันละ โอ้ที่รัก เนี่ยอิ่มเลยค่ะนะ ผมว่าจะเก็บไว้ให้เยอะๆก่อน แงะทานหมด What the heck ทานหมด <laughs> อ๋อทานเอาเหอะมา เดี๋ยวเอาทานไม่เกินพอแล้ว อ้อยอ้อยอ้อยเงียบเงียบไอ้ตัดกูอัดคลิปอยู่ไหน
แล้วทำไมไม่สร้างบ้านบัง
นะ น้ำ
ไปบ้านนู้นเนี่ยหลัง
นะ นะ
ไปบ้านนู้น ตัดผมยังไงไป
แล้วจะอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะมางานแต่งไอ้เบนซ์เนี่ย
จะไปงานแต่งกับเบนซ์อ่ะนะ
เออทางประสอนเนี่ย
ไปด้วย ไปด้วย นะฮะ เจ๊ผมว่าไปครับก่อนกันดีกว่า อย่างแรกเราต้องทำนะฮะ ดาบ pickaxe ขวาน เฮ้ยผมขอพวกอีกดีกว่าพรวสักหนึ่งอันนะฮะ ผมจะมาถางตรงนี้ออก ผมดู
ไม่เคยไม่เอามาบอก โอ้ด่ามากไปนะมากไปนะเดี๋ยวจะโดนเลยนะ ไอ้บ้านจะโดนไปแล้ว
นี่ยังมี ทางไม่รู้ <coughs> เดี๋ยวผมขอเวลาไปเก็บของนะครับนะฮะ
มึงรู้ไหม จะเดินยุ่งคุณอยู่นะเปล่า อยู่ที่ขนมปังไว้นั่นแหละ โอ้
นะฮะ
ขนมปังในตู้เย็นมา
เสียง เอ๊ะ
อะไร ห้องทั้งคืนเลยคนเล่นคนดู บ้า
นะฮะ
มีหรือเปล่าเนี่ย
นะ
ไปอาบน้ำมานู้น
ระยะจะมานะฮะ สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้ที่นี้แล้วกันนะฮะโอเคอย่าลืมไปกด Subscribe นะฮะ